สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชม นะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับมื้อนี้สิมาพาชมการเลี้ยงงัว แบบ บ้านๆเราครับ ว่าเพิ่นมีการเลี้ยงการดูแลจั่งใดนะครับ พิกัดอยู่บ้าน โคกพัฒนา นะครับ เดี๋ยวผมสิพา ไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นแล้วก็พาไปเยี่ยมชมงัวเพิ่นเบิ่งเพิ่น ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้อง
มันชื่อลำไยโพธิกุล
ครับ
เป็นฟาร์มงัว <laughs> ฟาร์มงัวกระโดนน้อย
ฟาร์มงัว
บ่แม่นพันธุ์ใหญ่
ครับ
ปล่อยไปแบบว่าล้อมปล่อยธรรมชาตินะ
มีงัวทั้งเบิดจักตัวครับอยู่นี่
18
18ตัว 18ตัวเถ้าแก่น้อยๆตัวนี้ครับ
น้อยๆอยู่ <laughs> ตัวละ
<laughs> จั่งใดคือเลี้ยงงัวหลายคัก
10,000 กว่าบาทนี่ล่ะ ก็บ่แม่น
เราเลี้ยงแบบ
สูงแรง
อ้อมรั้วเนาะ
แม่น
แล้วก็ปล่อยเลย
ล้อมรั้วปล่อย
นี่ครับ ตอนเริ่มแรกนี่เรามีงัวจักตัวครับนี่
มีอยู่สองแม่
มีสองแม่
สองแม่สามแม่นี่ล่ะ
บ้านก็เลี้ยงมาเรื่อยๆโอ้
แม่น ก็ออกลูกมาก็ ห้าหกแม่ไปนะ
ป๊าดนะครับ
ก็ปี
เต็มเลยครับ
ออกลูกมาปีละห้าโตหกโต
ครับ ตอนนี้มี18ตัวเนาะ
แม่น
โอ้ แสดงว่าได้ลูกคุปี
ได้ลูกทุกปี
บ้านเรามีการขายออกไปนำบ่ครับ
ขาย
ขายหมุนเวียนไปเรื่อยเนาะ
แม่น
มันดีข้อดีมันจั่งใดเนี่ยเราเลี้ยงแบบปล่อยแบบนี้
ก็มันก็บ่ได้เที่ยนไปผูกไปล่ามนะ ได้ล้อมรั้วปล่อย ธรรมชาตินะ
ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
แม่น น้ำมันก็ไปหากินเองมันนะ
โอ้
ก็บ่ได้เมื่อยนะบอกง่าย
เลี้ยงแบบสบายบัดนี้อยู่คอกมันเราก็เตรียมแต่เฟืองให้มันบ่ครับ
เอาแต่เฟืองมัน
บัดนี้มัน เคยมีโรคมีหยังบ่งัวพวกนี้
คันถึงเป็นโรคมันก็เป็นอยู่ ยามถูก ระยะมันเป็นโรคนะ
ครับ
ก็ได้เอิ้นหมอมาฉีดยา
ครับ
เบิดละ ฮ้วย 4-5,000 อยู่ ฉีดยาเป็นตุ่ม เขาเอิ้นเป็นตุ่มอิหยังล่ะแบบ
บัดนี้พ่อค้าที่มารับซื้อนำเรานี่เป็นพ่อค้าแบบ ขาจรนี่บ่
แม่น เขาก็มาเลาะค่ะอันนี้ล่ะเลาะถาม
เรา เราบ่ได้เลี้ยงแบบขุนเนาะ
แม่น
เลี้ยงแบบปล่อย
ธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย แต่ว่าได้กำไร ปีละแสนก็เอาเนาะ
โอ้บ่ถึงปานนั้นดอก
<laughs> นี่ครับ เถ้าแก่น้อยๆนะครับได้มีงัวตั้ง18 ตัวนี่ครับบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องครับ เลี้ยงก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับเพิ่นก็อ้อมรั้วเบิดนาเลยเนาะ
แม่น
จักไร่นี่ทั้งเบิดนี่
ประมาณ90กว่าไร่
90 ไร่
แม่น
ป๊าด
เพราะว่าปล่อยเป็นล็อกกันนะ
โอ้เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อก
แม่นกินล็อกนี้แล้วเบิดก็ปล่อยเป็นล็อกลุ่มมันนะ
โอ้เราจะกั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เนาะ
แม่นคันปล่อยไปเบิดมันก็ ย่างทั่วไปซื่อๆนั่นน่ะ
ครับ โอ้เป็นการ ไผมีพื้นที่หลายครับก็เฮ็ดคือเพิ่นนี่ครับนี่เลี้ยงง่ายๆนะครับ บ่ได้ลำบากบ่หยังยามมื้อแลงมาก็ต้อนเข้าคอก
เขาคอกเอง
เข้าคอกเองอีก
เมื่อคอกเอง
โอ้ คือสบายแท้วะ
ยามมื้ออันแลงก็ไปผูกเอา
ไปผูกเอาเลยในคอก
แม่น
โอ้เลี้ยงแบบ เจ้าของไปไสก็ได้น้อยเนาะเพราะว่าเราอ้อมไว้เรียบร้อย
แม่น ถึงเวลา3-4 โมงก็มาส่องเบิ่งนะ ว่ามันอยู่หรือบ่อยู่
บัดนี้เรามีคำแนะนำบ่ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงคือเรานี่เราต้องมีการเตรียมตัวจั่งใดบ่ลักษณะถ้าจะเลี้ยงงัวแบบ
เลี้ยงงัวบ่มันก็ได้ลงทุนอีกเด้ ลงทุนจ้างเขาผ่าหลักเข็มแล้วก็ซื้อลวดหนาม
อ๋อเราลงทุนแค่ซื้อลวดหนาม
แม่น
ตอนแรกกับหลักเข็มหั้นเนาะ
แม่น
อ้อมไว้ ก็เลี้ยง แบบนี้ก็ให้มันได้ลูกคุปี
แม่น
ก็ขายออกแค่นั้นเอง
แม่น
บ่ยุ่งยาก
บ่ได้ยุ่งยาก
เออ
มีแต่ซื้อเฟืองมาไว้ อัดเฟืองมาไว้ให้นะ
ครับ
มาไว้ให้กิน แต่ว่าก็ลงทุนตั้งแต่ซื้อลวดหนามกับจ้างเขาผ่าหลักเข็มนะ
ตอนแรกเนาะ
แม่น ผู้บ่หลายโตก็บ่ได้ล้อมนะ ก็ล่ามเอาผูกเอา
ตัวนี้เขาล้อมเบิดเลย90 ไร่
แม่น
เปิดนะครับ
ล้อมไปปีละท่งนะ
ล้อมไปปีละท่ง
แม่น
โอ้
เฮามีเงินทุนเฮาก็ล้อมอีกนะ
ครับ
บ่แม่นล้อมเทื่อเดียวนะ
ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
ค่อยเฮ็ดไป
นี่พี่น้องครับ
เฮามีทุนแล้วเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ไผมีทุนก็ซื้องัวมาเลี้ยงไว้คือเพิ่นนี่ครับนี่เฮ็ดแบบง่ายๆอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นเงินรายปี เป็นการออมเงินรายปี นะครับ เพราะว่างัวมันก็ให้ลูกทุกปีเนาะ
แม่น
ได้ปีละจักโตลูกมันนี่ มีจักแม่แม่ใหญ่มันน่ะ
แม่ใหญ่ก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดโต
แม่ใหญ่แปดโต
แม่น
มันให้ลูกคุปีบ่
แม่น
ก็ได้ปีละแปดโตติซั่นน่ะ
แม่น
โอ้ โอ้ยครับนี่พี่น้องเลี้ยงคือ
ก็บ่แม่นพันธุ์ใหญ่เนาะพันธุ์กระโดนน้อย
เออนะครับเพิ่นบ่ได้เลี้ยงพันธุ์ใหญ่แต่ว่าพันธุ์กระโดนนะครับ มันก็ งัวพวกนี้มันก็ ต้านทานเนาะต่อโรคเนาะอยู่แบบธรรมชาตินะครับ เพิ่นก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับนี่ครับมีแต่ลูกมันตัวงามครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใดมีพื้นที่อยู่นานะครับ อยากเลี้ยงงัวก็เฮ็ดคือเพิ่นก็ได้นะครับก็คือ ลงทุนตอนแรกเพิ่นก็ว่ามีแค่ หนามจับเนาะ ซื้อลวดหนามมาแล้วก็เสาเข็มมาล้อมเท่านั้นเอง
แม่น
แล้วก็หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจักคู่หนึ่งนะครับก็เริ่มเลี้ยง
ก็ปล่อยเลยสมเวลาใดก็แล้วแต่นะบ่รู้
ก็ปล่อยเลย อืม ครับ ก็ถือว่า เป็นการ สร้างรายได้รายปีเนาะ
รายปี
ได้ปีละเทื่อ
ได้ปีละเทื่อ
นะ เออนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับไผมักงัวก็เลี้ยงคือเพิ่นได้นะครับ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงแบบขุนครับเพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ งัวเพิ่นเต็มนะครับผม คันไผพี่น้องเรา อยากมาขอคำปรึกษาได้บ่เนี่ยถ้าอยากเลี้ยงแบบนี้ มีเบอร์โทรมีหยังติดต่อบ่
อืม มีอยู่
บ่เออถ้าพี่น้องเรา อยากแวะมาเบิ่งงัวอยากได้งัวหรือว่าอยากมาขอคำปรึกษาว่าอยากเลี้ยงแบบนี้แหมแบบปล่อยทุ่งแบบ คือจั่งซี้นะสิเฮ็ดจั่งใดนะครับก็เลย มีเบอร์โทรฝาก เอาเบอร์โทรฝากพี่น้องเราไว้นำแหน่
084
084
25
25
88
88
393 9
393เนาะ
แม่น
นะครับ
คันมีเงินทุนก็จ้างเขาผ่าหลักเข็มแล้วก็ล้อมนั่นนะ
อืมครับ
ก็ง่ายดีนะบ่ได้มาลงมาเคียนเนาะยากนะ
เอ๊ะ อืม อืมครับหลักเข็มเราก็หลักไม้เนาะ
แม่น
บ่ต้องเอาหลักปูนหลักปูนมันสิต้นทุนมันสิหลาย
แต่ว่าคันผู้อันนี้ก็ใช้ลวด
โอ้ใส่ลวดก็ได้
ใช้ลวดก็ได้แต่ว่าหั้นบ่วางใจงัวนะ
โอ้ลวดแบบไฟฟ้านั่นบ่
แม่น
อืม
ผู้ลางคนเขาสิใช้ลวดนะ
เออแต่อยู่นี่บ่ได้ใช้เนาะบ่ใช้ไฟฟ้า
บ่ ใช้แต่หนาม
แต่ว่า ใช้อ้อมหลักเข็มเอา นะครับผม
ใช้อ้อมหลักเข็ม
โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่พาเยี่ยมชมครับครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรนะครับชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับ ก็ไผอยากเลี้ยงงัวก็เฮ็ดคือเพิ่นได้ครับครับก็ลงทุนบ่หลายเราค่อยๆเฮ็ดไปนะครับมันออกแม่แพร่ลูกมา จั่งค่อยขยับขยายไป นะครับผม โอเคครับมื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับขอกับพี่น้องเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ